ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างมอสแฮคคัทนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำนะครับมา ไม่เรียกว่ามาสอนนะครับแต่ว่าเรียกว่าแนะนำดีกว่านะครับ แนะนำนะครับการปิดเครื่องนะครับ realme C3 นะครับก็ง่ายๆนะครับซึ่งมันมีคนถามเข้ามาจริงๆนะครับเรื่องนี้มันบางทีก็ซีเรียสเหมือนกันนะครับการปิดเครื่องนะครับการปิดเครื่องนะครับ realme C3 เห็นปุ่ม power ตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ด้านขวานะครับด้านซ้ายเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านขวานะครับเป็นปุ่ม power นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคกดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้นะ อันนี้เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับเราต้องปลดล็อกก่อนนะครับอันนี้ผมจะเข้ารหัสนะ โอเคเข้ารหัสแล้วนะครับ เรากดแช่ตรงนี้นะครับแช่ไว้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นด้านบนจะเป็น restart นะครับ restart คือมันจะ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากเลื่อนลงด้านล่างมันจะเป็นคำว่าปิดเครื่องนะครับมันจะปิดเครื่องไปเลยนะครับ ผมจะปิดเครื่องนะครับกดตรงนี้นะครับวงกลมตรงนี้แล้วดึงลงมาด้านล่างนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ แค่นี้นะครับปิด แล้วนะครับเนี่ยคือปิดเสร็จแล้วนะครับมันจะสั่นคลืบแล้วก็ปิดเลยนะครับวิธีการเปิดเครื่องนะครับก็เปิดตรงนี้นะครับแช่ไว้นะครับ นะโอเคก็ เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากเปิดแล้วนะครับมันก็จะให้เราเข้ารหัสนะครับอันนี้สำหรับเครื่องที่ตั้งรหัสนะสำหรับใครที่ไม่ได้ตั้งรหัสก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ารหัสเหมือนผมนะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำนะครับการเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับก็ง่ายไหมครับผมว่าง่ายมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ